โค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการก้าวกระโดดสู่ชีวิตใหม่ จากเทคโนโลยีที่สตีฟ จ็อบส์ประธานและผู้ร่วมก่อตั้ง Apple Computer ทิ้งไว้คือคอมพิวเตอร์สื่อสารชนิดใหม่ที่ทำให้มนุษย์เปลี่ยนปฏิสัมพันธ์แบบเดิมๆ ตั้งแต่การสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple เวอร์ชันแรกขึ้นมาในโลกทำให้เกิดการพลิกผันกระบวนการของจิตมนุษย์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์กระแสหลักของจิตวิญญาณมนุษย์โดยตรง หลังจากนั้นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผู้ให้กำเนิด Facebook ตั้งระบบวงจรใหม่ของมนุษยชาติ คือระบบเครือข่ายสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมถึงบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft ซึ่งทั้ง 3 ท่านนี้มีความสำคัญมากในสหัสวรรษนี้ที่จะเปลี่ยนบทบาทของมนุษยชาติไปตลอดกาลด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ของมนุษยชาติทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้มากมาย โดยที่ตัวเราเองยังอยู่ในจุดเดิมของเรา แต่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้ทั่วโลกผ่านเครื่องมือและแอปพลิเคชันต่างๆ หลังจากนี้ไปแล้วการทำกระบวนการของ Spiritual jumping จะเป็นขั้นตอนต่อจากนี้ นั่นคือการเปลี่ยนกลไกของจิตสำนึกดังที่ผมเคยกล่าวไว้ในช่วงต้นแล้วว่าเมื่อภูเขาน้ำแข็งระเบิด จะเกิดการพลิกกลับ จากสิ่งอยู่ล่างสุด อันเป็นปมที่เรามองไม่เห็นหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นในชีวิตของเรา เกิดการพลิกขั้วอยู่อย่างรุนแรงภูเขาน้ำแข็งก้อนใหม่ทำให้เกิดน้ำแข็งก้อนเก่าพังทลาย เปรียบได้กับความเชื่อที่ว่าคนเราจะต้องยอมรับชะตากรรมยอมพ่ายแพ้ต่อชีวิตยอมจำนนต่อโชคชะตา ลบล้างไปให้สิ้นจะถูกลบล้างไปจนสิ้นเชิงและนี่คือเวลาสำคัญที่ว่าเราทุกคนจะต้องตั้งรหัสใหม่ชีวิตคือตั้งโปรแกรมจิตใหม่ การตั้งโปรแกรมจิตใหม่คือการมองเห็นตัวเองในมิติใหม่ที่ดีกว่าเดิม มิติที่มีความสำเร็จมีความสุขกระตือรือร้นที่จะเข้าใจชีวิตมิติที่เห็นว่าตัวเองส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจแล้วคุณจะมีแสงสว่างมากกว่าไฟนีออนในบ้านคุณซะอีกเพราะแสงสว่างของคุณเป็นหนึ่งเดียวกับแสงตะวันที่อยู่ในขอบฟ้า ซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างคุณกับจักรวาลอย่างแท้จริงจากการที่คุณได้ตระหนักรู้อันสูงสุดนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลผลกระทบในเบื้องต้นจากการทำ Spiritual jumping อาจมีบ้างอาจจะมีอาการทางร่างกายมึนศีรษะง่วงนอนตื่นตัวผิดปกติ ไม่สบายเป็นต้น มันเป็นอาการข้างเคียงจากการก้าวกระโดดในจิตของคุณ เพราะว่าระหว่างจิตของคุณมีการพลิกขั้วไปยังเซลล์ดั้งเดิมหรือพันธุกรรมที่บกพร่องรวมทั้งขยะในใจคุณที่เป็นฟุ้งอยู่ที่เป็นอัดทางกระแสจิตจิตจึงมีอาการเบลอๆวิงเวียนศีรษะเหนื่อยเพลียหมดเรี่ยวแรงนี่คืออาการเบื้องต้นของการชำระล้างที่เราเรียกว่า spiritual detox เป็นการ detox จิตของคุณให้สะอาดขึ้น ตามที่ปกติ ดีท็อกร่างกายหมายถึงการเอาสิ่งที่สกปรกออกจากร่างกายแต่ถ้าเป็นดีท็อกจิตใจคือเอาขยะในใจที่แฝงเนี่ยหลุดออกไปจากอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอิจฉาดีเด่นมองโลกในหน้าตัดสินคนอื่นด้วยคำพูดและการกระทำรวมถึงความรู้สึกที่ด้อยค่าต่ำต้อยกว่าคนอื่นความเดียวดายจะหายไปหมดหายไปอย่างไม่รู้ตัวหลังจากที่คุณผ่านกระแสผ่านกระบวนการดีท็อกทางจิตวิญญาณเนื่องจากการชำระล้างแบบช็อกกระแสจิตด้วยวิธีการ jumping พอคุณล้มลงไป 11 วินาทีชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลหน้าคุณจะสวยสดใสคุณจะรู้สึกเปล่งปลั่งฉลาดขึ้นเข้าใจทุกสิ่งได้อย่างง่ายเลยคุณจะรู้สึกได้ว่าตัวเองถึงเวลาแล้วที่จะมีชีวิต จะประสบความสำเร็จความสุขสักทีฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ได้อ่านหนังสือโค้ชพลังจิต Spiritual jumping เล่มนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ตัดสินชีวิตแล้วเอาชนะชะตากรรมเอาชนะพรหมลิขิตได้ลิขิตชีวิตด้วยกำมือของคุณเองนะถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือข้อความจากเบื้องบนเป็นข้อความจากจักรวาลที่ผมมักใช้คำว่า message from master หรือ message from universe ผมได้ถ่ายทอดข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ message from universe เผยแพร่ใน YouTube ประมาณ 7 ตอนโดยอธิบายถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาล ที่สามารถส่งข้อความถึงมนุษย์เราได้ตลอดเวลาจิตสำนึกสูงสุดของจักรวาลมีอยู่ทุกหนแห่งเพียงเพราะว่าจิตใจของเรามันไม่สงบ เงียบพอมันก็ไม่สามารถที่จะ ได้ยินเสียงเหล่านี้ผ่านคลื่นความถี่ในระดับที่ สูงของจักรวาลได้เมื่อใดที่จิตเราสงบลงจากการทำสมาธิปราศจากความวุ่นวายใจเมื่อเรามีเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเราจะสามารถรับข้อมูลหรือข้อความจากจักรวาลได้อย่างง่ายดายยุคนี้เป็นยุคที่สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับการยกระดับจิตของมนุษย์ทำให้มนุษย์จำนวนไม่น้อยได้ยินเสียงภายในตัวเอง inner voice ที่สามารถตระหนักรู้กับความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในได้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณที่สูงส่งที่อยู่ในตัวเราถึงเวลาแล้วที่เราไม่ควรที่จะกักขังจิตวิญญาณของตัวเองให้ทุกข์ทรมานอยู่กับความรู้สึกกลัวความหวาดระแวงและความกังวลกว่าเมื่อเราปลดปล่อยความคิดที่เต็มไปด้วยความสับสนไร้ระเบียบของเราได้ตัวจริงที่ยิ่งใหญ่ของเราอันเป็นตัวตนที่สูงส่งกว่าจะสวมแทนตัวตนเก่าซึ่งจะสลายหายไปโดยตัวตนเก่านี้จะเข้ามาแทนที่เมื่อคุณเปิดโอกาสให้จิตวิญญาณของคุณมีความสุขสว่างไสว มีความสงบอยู่ภายในอย่างแท้จริง